ฟังลำเพลินละมันสะเวินหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเวินหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเวินหัวใจ ฟังลำเพลินละมันสะเวิน
สายล่า
หัวใจ
ข่าวหมอลำ สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ ครับวันนี้สายล่าไม่มีภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวนะครับแต่วันนี้สายล่า มีภาพบรรยากาศของซุปตาราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง วันนี้เป็นวันอะไรที่ทุกคนรอคอยเกี่ยวกับการเดินทางกลับ ไทยแลนด์ หรือ บ้านเกิด <coughs> นี่แหละครับเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดเลยวันนี้ทุกคนตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอคอย หลายๆคน ทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและทีมงานบ้านฮัก หลายๆหลังแล้วก็พ่อฮักแม่ฮัก แล้วก็ ทีมงาน ยูทูบเบอร์ เจ โอ วัน เจ โอ ทู วันนี้ขาข้างอยู่ที่ สนามบินสุวรรณภูมินี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศสายล่าเอามาให้ดู มีแต่ภาพไม่มีเสียง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราอยากเอาภาพบรรยากาศของเขามาใช้เราก็ต้องเกรงใจเขาเอาแต่ภาพไม่ต้องเอาเสียงมาเพราะทุกคนก็ได้เห็นผ่านหูผ่านตาแต่วันนี้สายล่าจะมาพูดอะไรที่สุดยอดที่สุดสายล่าเคยพูดหลายๆคลิปแล้วเกี่ยวกับการ on tour ยุโรปตอนนี้เป็นจริงแล้วเป็นการหลุดปากพูดเป็นการแย้มแย้มออกมาจากอของ ของแอดมินพีท แอดมินพีทก็หลุดปากพูดออกมาแล้วว่าเป็นจริงมีจริงฤดูกาลหน้าไม่ใช่ฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้เหลือเวลาอีกสิบวันก็จะเป็นการเปิดฤดูกาลเปิดทำการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าการ on tour ญี่ปุ่นรอบนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากสำหรับ แฟนคลับ เอฟ ซี ที่อยู่ทางญี่ปุ่นและที่สำคัญเลยก็เจ้าของร้านแต่ละร้านที่เขาร่วมไม้ร่วมมือกัน ที่นำศิลปินซุปตาของเมืองไทยในณชั่วโมงนี้ไปโชว์ตัวอยู่ที่ร้านอาหารของเขาแต่ละร้านหลายๆร้านในญี่ปุ่นนี่แหละครับเป็นอะไรที่สุดยอดคราวนี้ถึงคิวของยุโรปฤดูกาลหน้าเป็นอะไรที่ทุกคนก็อยากจะรู้แต่ที่รู้ๆตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดวันแต่ที่ ที่แน่ๆเด่นชัดเลยก็คือมีจริง เพราะว่าแอดมินแอดมินพีทได้ได้หลุดปากแย้มๆออกมาแล้ว มันก็เป็นอะไรที่สุดยอด เป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดในชั่วโมงนี้ ทุกคนอยากเห็นอุ๋งอิ๋งโกอินเตอร์ทางยุโรปนี่แหละครับ เป็นอะไรที่สุดยอด รอบนี้ on tour ทวีปเอเชีย แต่ที่สำคัญเลยไม่ได้กลับมาตัวเปล่า ไม่ได้กลับมามือเปล่าแน่นอน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอุ๋งอิ๋งไปที่ไหน เขาเรียกว่า เห็ดบานที่นั่น ไปไปญี่ปุ่น เก็บเห็ดทุกวัน วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองสามหมื่นนี่แหละครับ เป็นอะไรที่ หาหาตัวจับได้ยากเกี่ยวกับ มาลัยน้ำใจมาลัย มาลัยที่เขาเขามีให้ให้กับศิลปินคนที่เขาชื่นชอบ เป็นอะไรที่สุดยอดสายล่าเดาเอาคร่าวๆจากที่สายล่า นั่งนั่งคาดเดาว่า อย่างน้อยมีสองแสนบาท รอบนี้ที่ติดตัว ของอุ๋งอิ๋งกลับมาเมืองไทยเขาเรียกว่านักล่าเงินเย็นนี่แหละครับเงินเย็นจะทุ่มเข้ามาในประเทศไทย เป็นจำนวนมหาศาลเพราะว่าแต่ละคน ล้วนแต่เป็นศิลปินที่เขารับเชิญไปมีชื่อเสียงทุกคนอยากเห็นอย่างบอสโจ อย่างอุ๋งอิ๋งอ๋อมแอม เขมกมลชัย พ่อใหญ่แหลมนี่แหละครับทุกคนต่างต่างเก็บเห็ดกันแบบ แบบสนุกมือเลยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาไปเขา เขามีแต่มีแต่รอยยิ้มให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่ตลอดเป็นอะไรที่สุดยอดวันนี้ก็ขึ้นบินในเวลา สิบสองนาฬิกาตรง สิบสอง พี เอ็ม ไม่ใช่ไม่ใช่ พี เอ็ม สิบสอง เอ เอ็ม มาถึง ประเทศไทยอยู่ที่สุวรรณภูมิก็ สิบหกนาฬิกาจุดสามศูนย์ พี เอ็ม พี เอ็ม จะเป็นช่วงบ่ายเที่ยงก็ยังเป็น เอ เอ็ม อยู่ เวลาเวลาสากลของทั่วโลกที่เขาใช้เวลาบิน ขึ้นจากสนามบินนานาชาตินาริตะแอร์พอร์ตมาถึงที่สุวรรณภูมิ แอร์พอร์ตนี่แหละครับเป็นอะไรที่สุดยอดทุกคนวันนี้ต่างเฝ้าตั้งหน้าตั้งตา วันนี้ชั่วโมงนี้เวลานี้ตอนนี้สายล่าทำคลิปอยู่ก็บ่ายสอง อีกเหลืออีกเวลาอีกสองชั่วโมงกว่าๆน่าจะอยู่ที่สุวรรณภูมิแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไว้บรรยากาศนั้นทุกคนก็จะเห็นเองว่าเป็นฟาร์ม เขาเรียกว่า เป็นอะไรที่ ที่ทุกคนอยากเห็นภาพแบบนี้แน่นอนสายล่าก็อยากเห็นการการไปต้อนรับอุ๋งอิ๋งอยู่ที่สนามบินมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วความยิ่งใหญ่ของอุ๋งอิ๋งก็ไม่ธรรมดาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือความสุขของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เป็นความสุขของใครหลายๆคนที่ได้เห็นบรรยากาศการเดินทางกลับวันนี้กลับมาถึงน้องก็จะ ยิงยาวกลับบ้านเลยวันนี้ไม่ได้ไม่ได้แวะนะครับแวะแต่บอสโจ บอสโจก็จะเข้าไปดูงานอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิต ก็จะไปไปดูความเคลื่อนไหวของลูกน้องของบุคลากรในทีมทุกสิ่งทุกอย่างเขา เขารีบกลับมาเพราะว่ายังมีปัญหาที่จะต้องให้แก้อีกหลายๆจุดเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง การแก้ปัญหาที่ตรงประเด็นที่สุดก็คือบอสโจเพราะความคิดของบอสจะเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดในชั่วโมงนี้ไม่ใช่ว่าคนที่อยู่จะแก้ปัญหาไม่ได้แก้ได้แต่จะแก้เสร็จเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหมือนบอส ไม่มีใครที่จะเทียบเทียบทานได้เพราะว่าสมองมันสมองของบอสล้วนแต่มี มีสิ่งที่สร้างสรรค์อยู่ตลอดและที่สำคัญก็ รีบกลับมาแก้ แก้โทรศัพท์เพราะว่าโทรศัพท์ในช่องยังมีปัญหาอยู่ที่ใช้ถ่ายอยู่ที่ญี่ปุ่นนี่ก็เป็นเครื่องสำรองเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นของบอส ก็เราก็เห็นอยู่แล้วว่าแตกโดน โดนร่องบอกบีบจนจอแตก ข้อมูลอะไรก็อยู่ในนั้นหมดบอสก็จะมาแก้ปัญหาอยู่ที่เมืองไทยเพราะอยู่ที่ญี่ปุ่นเขาคงแก้ไม่ได้มันเป็นอะไรที่เขาก็ต้องรีบทำทุกสิ่งทุกอย่างข้อมูลอยู่ในนั้นหมดครับวันนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าซุปตามหาชนของแท้ที่จะโกอินเตอร์ฤดูกาลหน้าไปยุโรปงานนี้เล่นเอาใครหลายๆคนต้องอิจฉาแน่เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเขามีดีเขาถึงได้ไปไกลขนาดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเขามีความเพียบพร้อมทุกคนอยากเห็นทุกคนต้องการอยากสัมผัสเขาถึงเรียกร้องมาครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ อีกสักหน่อยไปชมภาพบรรยากาศกันอยู่ที่สุวรรณภูมิครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ